ครับก็ ตอนนี้ลองดูที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับที่ Full High Def Full เอช ดี นะครับ ผมว่ามันน่าจะชัดมากเลยนะ สวยงาม เอาสักหน่อยสักหน่อยสักเกียร์ โว้ ทางสั้นๆดึงแรงมาก โอ้โหแรงมากเลยฮะ <laughs> ไม่ได้ขับนานอ่ะ รู้สึกสั่นเลยมือสั่นอยู่เลย ไม่ค่อยได้ขับนานเลยแบบ เป็นเดือนไม่คิดว่ามันจะดึงขนาดนี้ฮะ <laughs> นี่ประมาณสองหมื่นสี่กว่าครับผมยังไม่ได้ตั้งวาล์วเลยต้องไปแบบสวิตช์ใหญ่ครั้งหนึ่งแน่นอน นะครับ ตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับเก็บเงินค่อยๆทำไปทีละชิ้นสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวก็ ตอนกลับเนี่ยผมจะลอง ถ่ายแบบ สี่ เค เลยนะ สอง เค ผมจะไม่ถ่ายแล้วแต่ว่ามันจะไม่มีเสียงนะครับ ไม่รู้มันจะชัดขนาดไหนอะแต่ว่า มันไม่มีโปรแกรมตัดมันอะ โอเคครับ